วิริเยน ทุกฺขมจฺเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร คำว่าทุกข์หมายถึงสภาพที่บีบคั้นให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ เป็นสิ่งที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งให้มีขึ้นมา มากบ้างน้อยบ้าง เป็นสภาพที่ทนได้โดยยาก การที่จะกำจัดความทุกข์ให้หมดสิ้นไปได้นั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ความเพียรพยายามในการปฏิบัติธรรมอันเป็นเครื่องกำจัดกิเลสตัณหาให้หมดไปจากจิตจากใจ เพราะกิเลสตัณหานี่เองที่เป็นตัวทำให้เกิดทุกข์ ทุกข์จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่ที่ว่ากิเลสตัณหาอันเป็นต้นเหตุนั้นมีมากหรือน้อย เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวดก็เพื่อทรงแสวงหาทางดับทุกข์นี่เอง และพระองค์ได้ค้นพบทางดับทุกข์ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วนำสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสรู้มาสอนพวกเราทั้งหลายที่เป็นสาวก ก็เพื่อให้พวกเราทั้งหลายพ้นจากความทุกข์นั่นเอง และสิ่งที่พระองค์ทรงสอนคือ ให้เราทั้งหลายปฏิบัติตามหลักวิปัสสนากรรมฐาน อันเป็นหนทางกำจัดกิเลสตัณหาออกจากจิตจากใจ ซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะกำจัดความทุกข์ได้อย่างถาวร และสิ่งที่พระองค์ทรงสอนนั้น จะไม่สามารถทำได้เลยหากปราศจากความเพียร